พร้อมให้สัมผัสตัวจริงแล้วค่ะ MG S5 EV สำหรับ S5 EV เป็นรถ SUV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมาจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น รุ่นแรกรุ่น Standard รุ่น D ในราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นนี้วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง Standard รุ่น X ในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ออปชั่นที่เพิ่มจากรุ่น D กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา panoramic sunroof ฝาท้ายไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และ wireless charge Long Range รุ่น V ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วิ่งได้ไกล ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง ออกรถรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง warranty แบตเตอรี่แรงสูง และชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน สนใจทดลองขับ S ไฟว์ EV ติดต่อ สอง ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า สาม เก้า สี่ สี่ พบกับ สอง ได้ที่ MG Able สาขาปทุมธานี